ประกันรายได้ปาล์มน้ำมันงวดที่ 5 จะได้รับการชดเชยส่วนต่างหรือไม่ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับ Tida Channel เช่นเคย Tida Channel มารายงานข่าวเกี่ยวกับประกันรายได้ปาล์มน้ำมันงวดที่ 5 นะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 6263 เรื่องการกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันงวดที่ 5 ตามที่คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 6263 ได้ประกาศคณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 6263 เรื่องการกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันงวดที่ 4 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 ไปแล้วนั้น คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 6263 ได้ประชุมเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2563 กำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันงวดที่ 5 จึงออกประกาศกำหนดราคาตลาดอ้างอิง เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างของการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ช่วงระหว่างวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 63 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2563 สำหรับผลปาล์มทลาย คุณภาพน้ำมัน 18% ที่กิโลกรัมละ 4 บาท 98 สตางค์ซึ่งสูงกว่าราคาเป้าหมายที่กิโลกรัมละ 4 บาท จึงไม่มีการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกับราคาตลาดอ้างอิงที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรต้องจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันสำหรับงวดที่ 5 ในวันที่ 1 เมษายน 2563 นี้ ประกาศณวันที่ 30 มีนาคม 2563 สรุปว่างวดที่ 5 ประกันรายได้ปาล์มน้ำมันนะคะไม่มีการชดเชย Tida Channel ขอลาไปก่อน บ๊ายบายใจเจียน